น้ำไหลหน่อย
นี่ก็น้ำไหว
น้ำไหล หาไปเลยฮะ
โอ้ยพี่น้อง
น้ำไหลตรงนี้
กำลังขึ้นมาพี่น้อง
กระตาของผมมุ่งนะเจ้านี่
กำลังขึ้นเป็นน้ำไหวเลยพี่น้องโอ้ยพี่
ดวงดีละฮะ
กำลังขึ้นเนาะ แล้วก็ เอาโซ่พี่น้องมันกันพี่น้อง
ดวงดีได้พี่น้องสาวอีสาน
จิ้มจิ้มเจ้าสาวอีสาน ตาดีเถอะเจ้า ตาดีครับ
ว้ายตาดีแล้วเนาะ
มันมีสารยางไก่ด้วยพี่น้อง เจ้าสาวอีสานเราเห็นแล้วเหลียวเห็น
พี่น้องดอกน้ำครับ หาที่ไหนได้พี่น้อง มันต้องมีหัวละ
แต่นั่นละหัวมันเขาจะออกมาวัด
แม่นมันต้องมีอีก ได้มีอีก
เรื่องกันแล้ว
โอ้ยเห็ดมนต์ซ้ำเนาะ
ไม่กินพี่ไป
มันต้องมีแค่นี้แหละน้ำหวาน หาได้ไหม
เออตาดีครับสาวอีสานนมตาบ่ดีแล้วเราบ่เห็นว่ามันน้ำไหวเนาะ
โอ้ย ดอกงามค่ะ
3-4 ดอก
ดอกง่ายดีพี่น้อง ดอกตุ๊ปุ มันต้องมีหมู่ล่ะหาหัวมันแล้วกัน หมดนี้ได้แต่ดอกหัวมัน มันต้องอ้อมแอมแค่นี้แหละ
หาครับพี่น้องหาจะบาทก่อนบ่ มาขูดขายเห็ดซอยไหนพี่น้อง โอ้ยขูดบ่เป็น พี่น้อง <laughs> ขูดแล้วๆ พี่น้อง <laughs> ทุลักทุเล สาวอีสานมาขูดซอยพอแฮงเนาะ เดี๋ยวสิไปล้างแกงแม่เนาะ แกงใส่บักบวบ มีบักบวบเคี่ยหนึ่งอยู่หั่น แกงไปปลูกไว้เนาะ แกงใส่บักบวบน้อยเนาะ แซ่บๆ ใส่ผักอีตู่ ผักแมงลักเนาะ พี่น้องมากินนำกันได้อ แกงเห็ดปวกครับ แซ่บๆ ครับ
ใส่ผักกะแยงแซ่บ
ใส่ผักกะแยงพร้อมพี่น้อง ใส่ผักกะแยง ใส่บักบวบน้อยเนาะ สาวอีสานมาขูดซอยก็สั่นบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มกับสาวอีสานที่คลิปใหม่ต่อไปเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการแกงเนาะ สาวอีสาน
นี่หยัง
ให้สาวอีสานแกงนี่ให้หนุ่มแกง
หนุ่มแกงเป็นว่าซั่น
เพื่อแกงกระแซ่บนะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกมันหวานเนาะ เดี๋ยวมาวิธีการแกงก่อนพี่น้องนะ หาหมากบวบไปใส่แกงเห็ดปวกก่อนพี่น้อง หมากบวบหน่อยเนาะ เนี่ย ใส่หน่อยๆ จังแซ่บ แกงเห็ดปวก จังหวานเนาะ แล้วยังไงบ่แซ่บพี่น้อง ที่ละโดกดก หมากหน่อยย้อยมันยางอยู่ นี่พี่น้อง หมากน้อยย้อยยำยางอยู่ หมากบวบเคี้ยเดียวที่ละ ดกคักมึงที่ละ หมากน้อย จ่อหมากพี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้อง หมากกำลังเป็นหมาก นี่นะพี่น้อง แกงในซ้ำเป็นจักแซ่บ แกงใส่
ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני. ישמח חתני בקהל אמוני, יישא ברכה מאת המוני. שדי ימלא וליבו.